สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ วันนี้พี่ก็จะเก็บดอกหอมนะคะทุกคน เพราะว่าดอกหอมมันขึ้นมาเยอะอย่างนี้นะ มันก็จะทำให้หัวหอมของเราไม่มีค่ะนะ พี่เชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ พี่ก็เลยจะเก็บดอกหอมออกค่ะนะ หรือไม่ก็เก็บใบด้วย บางใบเนาะที่มันหักลงมานะ พี่ก็จะเก็บเอาไว้ไปกินนะคะ หรือว่าเอาไปแบ่งกับเพื่อนมั่งนะ ถ้าเขาอยากจะกินเนาะ ก็ถ้าเขาคอมเมนต์มานะ ถ้าเขาไม่คอมเมนต์มาพี่ก็คงจะไม่เอาไปให้นะคะ เพราะถือว่าเขาไม่ได้ดูคลิปพี่เนาะ ถ้าใครดูคลิปพี่ก็พี่ก็จะเอาไปให้กินค่ะ ถ้าใครไม่ได้ดูพี่ก็ไม่เอาไปให้กินค่ะนะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้พี่ก็จะเก็บดอกหอมของเรานะคะ เพราะว่าดอกหอมนี่มันจะทำให้หัวหอมลีบค่ะทุกคนนะ นี่ค่ะ พี่จะเก็บเอาแบบนี้เลย จะเด็ดเอาเลยค่ะ หรือไม่ก็เอาใบที่มันหักด้วยนะ ที่มันล้มนะทุกคน เนี่ย เผื่อเพื่อนจะเอาไปจิ้มน้ำพริกได้เนาะ ใบที่มันสวยเกินนะคะทุกคน และถ้าเราไม่เด็ดออกอย่างนี้นี่ เห็นไหม FC ถ้าเราไม่เด็ดออกก็ยังว่าเลยหัวหอมเรานะไม่ได้แน่ เพราะว่ามันไปอยู่ที่ดอกหมดนะ ก็เลยต้องเก็บดอกออกก่อนที่ดอกจะแก่ค่ะ เอาไว้เราก็ไม่ได้ใช้ดอกมันเพาะพันธุ์อยู่แล้วเนาะ เก็บออกเลยค่ะ พอพี่สังเกตดูแล้วนี่ ต้นที่มันมีดอกนะ มันจะหัวหอมจะไม่มีค่ะ มันจะไม่มีหัวให้เลยนะ พี่ก็เลยต้องเด็ดออกเลย จะเอาไปผัดหรือจะเอาไปลวกอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ รวมทั้งใบที่มันหักด้วยนะคะทุกคน พอที่จะกินได้เนาะ เพราะเราหาซื้อเขาก็แพงนะ มันก็ไม่ได้สดอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็ถ้าไม่มีใครคอมเมนต์มาก็พี่ก็จะเอาแช่ในตู้เย็นไว้เนาะ เอาไว้กินได้หลายวันหน่อย เผื่อเราอยากจะผัดนะคะนี่ เดี๋ยวต้องใส่ตะกร้าไว้เลย เดี๋ยวนี่ก็กำหนึ่งแล้วนะคะ แค่ตรงนี้เองนะ ยังไม่ได้หมดนะ ก็กำหนึ่งแล้ว เดี๋ยวพี่ต้องย้ายผักอันนี้ลงก่อนค่ะ ผักคะน้ากับผักไอ้กาดนะคะ FC แต่มันจะได้กินหรือเปล่าไม่รู้ ผมย้ายมาฝั่งนี้ ที่เราแคบนะ ผักก็กำลังงามค่ะ แต่ว่ามันจะโตหรือเปล่าก็คอยดูอีกทีหนึ่งเนาะ พี่ต้องใส่หมวกนะคะทุกคน เพราะว่ามันร้อนมาก แล้วมันเป็นบ้านกระจกแล้วหน้ามันจะไหม้เลยนะ เพราะพี่ไม่ชอบแดดอยู่แล้วเนาะ ถ้าใครชอบแดดก็คงจะชอบมาอยู่ในนี้นะ ถ้าพี่โดนนี่หน้าพี่จะดำเลย และยิ่งหน้าดำๆอยู่นะ ต้องรักษาไว้นะ นี่ค่ะ FC เก็บดอกมันออกไปเลยนี่ เอาไว้เราก็ไม่ได้ใช้ทำพันธุ์เนาะ หรือเพาะพันธุ์ จะสังเกตได้เลยนะ FC มันไม่มีหัวเลย ตรงที่มันมีดอกอะ่ะ ต้นมันจะใหญ่ล่ำเลยนะ ใหญ่ล่ำขึ้นเลยอะ่ะ มันกำลังอ่อนๆเนาะ มันก็หักเปาะๆเลย ถ้ามันแก่กว่านี้มันก็คงจะกินไม่ได้นะ เหนียว ทุกคน โอ้ย อยู่ไกลมือเกิน ไม่ถึงอ่ะ ติดใบไปด้วยเลย ใบที่มันล้มนะทุกคน นี่ก็ได้อีก 2 กำแล้วนะ ออกเลยค่ะ มันสวยเกินมันก็ไม่ดีนะ มันล้มเร็วนะ จะทำให้เราไม่ได้เห็นหัวมันเลยอะ่ะ แล้วก็กินใบได้ไม่นานอะ่ะ เราจะเก็บฝั่งนี้นะคะทุกคน ตอนนั้นเหลืออยู่ต้นหนึ่งยังเก็บไม่ถึง ยังเด็ดออกก่อนเลย พอเห็นท่าทางมัน พี่ก็คิดว่าไอ้มันออกดอกมา มันทำให้ดูดหัวมาด้วยเนาะ พอนี่เห็นเลยนะคะว่าล่ำต้นที่มันมีดอกเนี่ย เห็นไหม ดอกงามๆอย่างนี้นะคะทุกคน ตรงโคนมันนี่ ไม่มีหัวเลยอะ่ะ มันจะเหมือนเป็นในหอมตัวผู้อะเนาะ ไม่มีหัวให้นะ เด็ดออกให้หมดเลย เดี๋ยวพี่เด็ดเสร็จแล้วนี่พี่จะเอาคลิปลงเลย ถ้าใครคอมเมนต์มาก็ได้กิน ถ้าใครไม่คอมเมนต์มาก็แสดงว่าไม่ได้ดูคลิปพี่ ก็ถือว่าแลกเปลี่ยนกันเนาะ มันก็จะเป็นไปไม่ได้หรอกนะทุกคนที่จะปลูกผักให้เพื่อนกินเนาะ แต่เพื่อนก็ไม่ได้เข้ามาดูคลิปให้เลย นี่ได้ 3 กำแล้วนะทุกคน ค่ะ 4 กำเลย 4 กำใหญ่ๆ เลย เอาที่มันเป็นดอกนี่เอาออกให้หมดเลย นี่ ก็ดูท่าทางมันเหมือนจะไม่มีหัวให้เราแล้ว นี่ค่ะ กินแต่ใบก็เอา นี่ FC เต็มตะกร้าเลย เต็มตะกร้าเลยค่ะ นี่ ดอกหอมค่ะ นะ ถ้าใครคอมเมนต์มาก็ได้กิน ถ้าใครไม่คอมเมนต์มาก็ไม่ได้กินนะคะทุกคน เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศนะ เขาก็ไม่ว่างที่จะมาดูคลิปของเราหรอกเนาะ นี่ค่ะ ยังไม่หมดอีก ว่ามันเยอะดิ ต้องดูดีๆ มันจะได้ไม่ต้องเด็ดอีกรอบหนึ่ง FC เด็ดให้หมดเลย ใบหักๆ นี่น่าจะเอาออกด้วยนะ FC นะ เพราะว่ามันสวยมากนะตรงนี้น่ะ ดีไม่ดีก็อาจจะดองได้นะ นี่ต้นอ่อนๆ เลย โอเคค่ะ FC ได้เยอะเลยเห็นไหมนี่ นี่ ออกดอกหมดแล้ว มันยังไม่แตกหัวเลย แล้วมันจะเหลืออะไร มันไม่มีหัวให้เราแน่นอนเลย ต้นที่มันออก ตรงที่มันออกดอกอะ โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ กับใบหอมแล้วก็ยอด เอ้ย ดอกหอมเนาะ นี่ เยอะแยะเลยค่ะ คอยดูซิว่าใครจะคอมเมนต์มาเนาะ เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศนะ ที่อยู่เดนมาร์กเนาะ ถ้าใครคอมเมนต์มาก็อาจจะเอาไปให้กินนะ ถ้าใครไม่คอมเมนต์มาพี่ก็ไม่เอาไปให้กินนะคะทุกคน ก็ถือว่าเขาไม่ได้ดูคลิปให้เรา โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ FC บาย สวัสดีค่ะ นี่ งามๆ เลย